สวัสดีค่ะ สวัสดีในตอนเช้าเนาะ วันนี้วันอังคารที่ 4 เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศหมู่บ้านที่อีหล่ากลับบ้านเนาะ อีหล่ากลับบ้านหมู่บ้านนี้ แล้วก็ไปงานที่สะหวันนะเขต เดี๋ยวพอไปถึงงานพี่น้อง มีเด็กน้อย FC อีหล่าธิดาลาวบักหลายมาถ่าขอถ่ายรูปนำธิดาลาวแบบหลายเลยแหละ รุ่นเดียวๆ กันเลย แบบมาขอถ่ายรูป เดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันค่ะ
น้องครับ นี่มางานบ้านเจ้าของครับตอนนี้ครับ น้องๆ รอคิวถ่าย กลายเป็นไอดอลของน้องๆ ฝั่ง สปป. ลาว <laughs> เอ้อ ดีใจนำ ดีใจนำเด้อ ดีใจนำ ดีใจนำ <laughs> ทีเดียว ไหนใครยังไม่ถ่าย ใครยังไม่ถ่ายเข้ามานะ เอ๊ะ ดีใจ <laughs> โอ้ ดีใจนำ ดีใจนำ มาเลยลูก เข้ามาเลย มาเลย มาเลย ไม่ต้องเขินลูกแม่ มา มาเลย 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 ไม่ต้องเขิน เออ เอามาเลย มาเลย นี่ สุดยอดเลยลูก กอดได้ กอดได้ กอดได้นะ กอดได้นะ <laughs> เออ โอ้ โอ้ อีแม่จกทิปอยู่บ่แม่ จกเงินทิปอยู่ติ
ดาวเต้น ดาวเต้น
โอ้ เอา
ก็กลายเป็นไอดอลของน้องๆ ทางฝั่งซ้ายแล้วนะ สำหรับธิดาลาวเนาะ ที่มาตามฝันมีเพลงเป็นของเจ้าของ แล้วก็พอกลับไปบ้านเกิดก็สิมีน้องๆ มี FC มาขอถ่ายรูป เหมือนที่ครูสลาเพิ่นเคยเว้าเนาะว่าศิลปินจะดังบ่ดังก็ต้องถ้าเบิ่งตอนเวลากลับบ้าน หรือว่าทางบ้านเจ้าของน่ะให้การตอบรับส่ำใดจั่งซี้นะพี่น้อง สุดยอดอีหลีสำหรับน้องธิดาลาว พอกลับไปก็มีงาน คนฝั่งนั้นปกติเห็นบ่ ครูบอกว่าเขาจะบ่ค่อยมาแบบนี้จั่งซี้นะ พอเห็นน้องไปก็มาขอถ่ายรูป ขอถ่ายหยัง ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ดีๆ เนาะ แล้วก็เป็นไอดอลของน้องๆ ไปเลยสำหรับน้องธิดาลาว เมื่อคืนนี้งานคอนเสิร์ตเนาะ ของบ้านพ่อภูก็ขึ้นทั้งสามสาวเพิ่นเลย สามใบเถา แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งบรรยากาศช่วงอีหล่าขึ้นเวทีเนาะ ขึ้นร้องบนเวทีว่าจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้า
ขอเสียง FC ธิดาลาวแหน่ครับ โอ้ มาหลายเติบเนาะพี่น้องบ้านเฮานี่ FC พี่น้อง FC น้องธิดาลาวนี่เบิดเลย
ผู้ชายซื่อๆ มีพี่เท่านั้น คนที่ไม่รักจริง อย่าเชื่อที่ใครเขากัน คนที่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดทำกันก็เสียใจ จากกันมันขายไปขายโหนงขายโหงก็ได้ รักสวยถึงแม้นมันแพ้ แค่จะแก้ว่าไม่อาย ขายทั้งร่างขายทั้งลูกหล่อที่ขอสวยไปส่งคำพูด กลัวอ้ายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมคงที่ กลัวอ้ายไม่ปราณี กลัวพี่เขาเป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมาน ถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายคืนหลายค่ำ ละเมอหลายคืนหลายค่ำ มาแล้วฟังเลยข้างในเรา ถ้าเขาท้อหูท้อฟ้า หนักหนาแม่นางหิน นั่งกินแล้วก็กินไม่ลง นั่งสมองเหมือนคนใกล้ตาย ขอวอนพี่ชาย ฮักเดียวเด้อ
สวดสวด เต้นเป็นหมู่อีหล่าได้เด้อ อย่าพากันนั่งหลาย
เสียแรงที่น้องนี่รอ พอสิ้นหวังขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน และผ้านอนหมอนข้างวางเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลย หายหน้าหายตา อ้ายคงมีแฟนข้างเคียง ไปแนบกันเย็นแล้วจึงไม่มา น้องนางเอามือค้ำคาง หัวใจพลอยได้โศกเศร้าโศกา คนต่ำน้อยวาสนา คนต่ำน้อยวาสนา เจ็บหัวเราไปหาเขาทาง เดี๋ยวน้ำตัวเองแล้ว แฟนเจ้าแฟนไม่มา มาแล้วเป็นอย่างว่าแท้ ขอให้เจ้าแลเป็นอย่างมา คนหลอกคนลวง ตั้งแต่ผู้ชายทุกรายจะสุด มาขอแล้วเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วก็เป็นแนวใหม่ อย่าซ้ำใจ ให้มันเป็นชิ้นชิ้น คนต้มเก่งหลาย ต้มโลกหาย คันบ่สงสารต้มให้มันพอ พอจั่งสิสนใจเจ้า คันบ่สร้างมาขอมามัน เสือแห่งตั้งท่ามันได้บินแล้วฟ้า พอแล้วมิดเฉย ผู้ถูกเย้ย มันนายเอาเหลือจังเสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังหาเออ เลี้ยวเบิ่งน้ำบ่ได้แว แฟนจ้าแฟนยังไม่มา มาขอแล้วก็ยังว่าแต่ คอยเศร้าแล้วก็ยังบ่มา คนหล่อคนลวง สั่ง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 แน่ผู้ชายทุกรายจะสู้สิขอ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้น คนต้มเก่งหลาย ต้มโลกหาย คันบ่สงสารต้มให้มันพอ พอจั่งสิสนใจเจ้า คันบ่สร้างมาขอมามัน เสือแห่งตั้งท่ามันได้บินแล้วฟ้า พอแล้วมิดเฉย ผู้ถูกเย้ย มันนายเอาเหลือจังเสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังหาเออ
จบไปอย่างสวยงามเนาะ สำหรับงานเมื่อคืนนี้ ผู้ใดได้เบิ่งมั่งแล้ว หรือจั่งใดก็เม้นมาบอกกันแหน่พี่น้อง เม้นมาพูดคุยมาทักทายกันได้เนาะ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวถ้าเกิดมีอิหยังที่อัปเดต หรือว่ามีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเฮาก็สิมานำเสนอให้ FC ได้เบิ่ง ให้ได้เบิ่ง อาจจะพูดติดๆ ขัดๆ แหน่พี่น้องก็ขออภัยเนาะ เพราะว่ายังไม่เก่ง ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เราจะมาให้ FC ได้เบิ่ง แล้วก็สำหรับมื้อนี้ไผว่าซั่นติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเนาะ ฝากกดติดตามไว้ด้วย แล้วก็ขอลงคลิปไว้ส่ำนี้ เอาสำหรับมื้อนี้ เดี๋ยวต้องไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ